สวัสดีครับพบกับรายการ CHAINAT on Tour <laughs> วันนี้พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศยามค่ำคืนที่อ่าวนางกันนะ ว่าจะมีอะไรกันบ้างตอนนี้ผมอยู่ที่ชายหาดแล้วก็ผมจะพาเพื่อนๆไป survey กันว่า แหล่งอาหารหรือว่าตอนช่วงค่ำช่วงกลางคืนเนี่ยเขามีร้านอะไรขายบ้าง แล้วก็เพื่อนๆอยากจะทานอะไร ตรงนั้นมีไหมตรงนี้มีไหมแล้วมีที่พักตรงไหนบ้างนะครับผมจะอธิบายเพื่อนๆเป็นจุดๆไปตามที่เพื่อนๆเห็นนะแต่ผมไม่ได้เข้าซอยเข้าอะไรไปเพราะว่าโรงแรมส่วนใหญ่มันจะอยู่ในซอยนะบรรยากาศเป็นเช่นไรผมจะพาเพื่อนๆไป survey บรรยากาศตอนกลางคืนของอ่าวนางกันนี่ก็เป็นบรรยากาศค่ำคืนของชายหาด อ่าวนางนะครับ <laughs> บางช่วงก็อาจจะมืดๆหน่อยนะ <laughs> เห็นเขา จะมีลำกระบองไฟกันหรือเปล่า ผมก็เลยอยากพาเพื่อนๆมาชมกัน ก็ถ้าภาพ มืดยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะเพราะว่า กล้องตัวใหม่ยังไม่เคยทดลองใช้งานกลางคืนเลย ก็ลองใช้งานดู แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ทำให้แสงมันฟุ้งด้วย ทำให้ดูแสงไฟมันไม่จ้าไม่คม เนี่ยทำให้ภาพนวลๆนัวๆนะถ่ายกันไปยาวๆเลยก็แล้วกัน <laughs> ชายหาดอ่าวนาง ก็พอมีไฟให้ได้ถ่ายกันบ้างนะ สวยงาม นะ ฟิลเตอร์ก็ดีเหมือนกันนะ ใส่แล้วทำให้เพื่อนๆเห็นหลอดไฟแสงมันนัวๆไม่จ้าเกินไป <laughs> น้องๆเขาก็มา หัด มาเตรียมลำกระบองไฟกันอยู่แถวนี้ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาชมกัน ไม่แน่ใจว่าเราจะอยู่จน ได้ชมไหมน้องเขากำลังเตรียมตัวกันอยู่ ต้องวอร์มกันก่อน <laughs> ตรงนี้ก็เป็น ของร้านอาหารทะเลนะ ข้างบนจะมีร้านอาหารทะเลอยู่ด้วย อยู่ทาง ด้านซ้ายมือ เขาก็จะมีลำกระบองไฟให้แขกดู เป็นไงน่ามานั่งรับประทานไหม อ้าว <laughs> บรรยากาศดี แต่ผมจะกลับพรุ่งนี้แล้ว แต่ยังไม่กลับบ้าน จะไปเที่ยวภูเก็ตต่อ มีน้องๆหนูๆมาคอยลองดูลำกระบองไฟกันอยู่ ทางนี้เยอะแยะเลย เดี๋ยวเรารอกันสักแป๊บหนึ่งว่าเราจะได้ดูลำกระบองไฟไหม ก็เราได้ ชมการควงกระบองไฟ ไปประมาณ10 กว่านาที <laughs> คลิปนี้ ยาวเพราะควงกระบองไฟ ของชมฟรี <laughs> พาเพื่อนๆมาชมกันได้จังหวะพอดีเลยนี่ก็มีคนมาเดินเล่นตามชายหาดกัน เยอะแยะเลย ยาวไปนู่นเนี่ยนะ ตรงนู้นก็มีบันไดขึ้นเขาไปอีกฝั่งหนึ่งไปยังเกาะไผ่ล้อมนะ เราก็เลี้ยวไปทาง ด้านซ้ายด้านบน เพื่อจะไปชมพาเพื่อนๆไปชมร้านค้าห้างร้าน ต่างๆที่นี่เขา มีอะไรกันบ้างนะ <laughs> มาทดสอบกล้องเลยตอนกลางคืน ภาพจะเป็นเช่นไร เราจะเดิน ข้ามไปฝั่งนู้นเลย ไปดูใกล้ๆว่ามีร้านค้า อะไรกันบ้างก็มีโรงแรม The L อยู่ตรงนี้ ติดชายหาดเลย <laughs> ติดชายหาดเลย น่าสนใจ <laughs> กลางคืนก็มีร้านอาหารขาย วันนาเพลสโอ้ ร้านนี้มีคนนั่ง รับประทานกันเยอะแยะเลย ว้าว <laughs> เยอะแยะมากมายแล้วอาหารทะเล อาหารฝรั่ง ต่างๆมีเยอะแยะ ทางด้านนั้นนี่ก็เป็น ร้านขายกระเป๋ารองเท้าแล้ว กางเกง <laughs> ร้าน จัดทริปจัดเที่ยวก็มีนะ แล้วก็มีร้านสูตร นี่ร้านอาหารตามสั่งก็มี อยู่ตรงนี้ <laughs> อยู่ตรงนี้เอง แล้วก็มีเคฟ มีผัดไทย เยอะแยะเลยเมนูให้เลือก หลายสไตล์ ร้านอาหารต่างๆเยอะแยะเลย ก็ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นเมืองที่คลึกครื้นนะ <laughs> คงจะยาวไป ยันเที่ยงคืนหรือไม่ก็เลยไปนั้น เวลาที่ผม เดินมาชมนี่ ก็เกือบ 2 ทุ่มแล้วนะ เกือบ 2 ทุ่มแล้ว คนก็ยังเยอะอยู่เลย เดินดูไปกันเรื่อยๆแล้วกันนะถ่ายไปยาวๆร้านกระเป๋าเยอะแยะ เคสกันน้ำ เวลาจะลงเรือ ไปเที่ยวเกาะต่างๆก็กลัวโทรศัพท์จะเปียกน้ำขึ้นเรือขึ้นอะไรก็ มีเคสกันน้ำ ขายด้วย ว้าว ร้านขายยาก็มีนะ ร้านขายยาฟาร์มาซี มีร้านขายยาเยอะอยู่พอสมควร เลือกเอาแต่คลินิกนี้ มีน้อย <laughs> ผม เห็นส่วนใหญ่จะอยู่ด้านนอกๆซะมากกว่าคลินิก ใครป่วยใครอะไร ก็ไปโรงพยาบาลได้ คลินิกก็มีแต่ว่า อาจจะเปิดช่วงเย็นนะ ช่วงกลางวันอาจจะไม่เปิด มีที่แลกเงินแลกอะไรด้วยนะ สามารถแลกเงินได้ ร้านอาหาร ร้านนี้มีคนเยอะแยะเลย X-Base X-Base <laughs> อยู่ทางด้านนี้ อ่านถูกหรือเปล่าตาก็มองไม่ค่อยเห็น อาหาร เยอะแยะมากมาย โอ้หลากหลาย มีร้านทำจิวเวลรี่ ก็มี จิวเวลรี่เครื่องเพชรเครื่องพลอยต่างๆมุก เซเว่นก็มีเป็นระยะ เซเว่นดูเหมือนข้างนอกจะเล็กนะ แต่เข้าไป ข้างในค่อนข้างจะใหญ่ ผมพาเพื่อนๆเดินไปสุดเลยกันแล้วกันนะ เพื่อดูบรรยากาศ อันนี้น่ากินนะ <laughs> เล็กๆเลย น่ากิน มีหมวกมีอะไรพร้อมเลย กระบอกน้ำ แต่ข้างในเป็นน้ำอะไรไม่รู้ <laughs> แล้วแต่จะสั่งซื้อกัน <laughs> ร้านอาหารมี2ชั้นก็มีนะ บรรยากาศ มานั่งชิมอาหารกินอาหารตอนเย็นๆกัน ราคาก็สนนราคานี้ไม่รู้นะ ผมไม่ได้ ไปลองกินสักที <laughs> ส่วนใหญ่ก็เป็น เชฟเซเว่น <laughs> มื้อเช้าก็พึ่งโรงแรม มื้อกลางวันมื้อเย็นก็เซเว่นหรือไม่ก็อาหารตามสั่งข้างทาง จอนนี่ โอ้ ร้านนี้ก็มีที่นั่งมีอะไรรับรอง ว้าว <laughs> แต่ธนาคารนี้ไม่เห็นยังไม่เห็น <laughs> ไม่รู้มีตู้ ATM ตรงไหนหรือเปล่านะ แต่ว่าผมยังไม่เห็นนะ บางส่วนก็กำลัง ปรับปรุง กำลังปรับปรุงที่จะเปิดใหม่ ด้านนี้ กำลังปิดปรับปรุงอยู่ นี่ เดินกันไปเรื่อยๆก็เป็นสีสันยามค่ำคืนของอ่าวนางนะ <laughs> สนุกดี <laughs> คึกคืน <laughs> มีร้านอาหารส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหาร ฝรั่งอาหารไทย เยอะแยะไปหมดเลย ให้เรามาเลือกรับประทานกัน <laughs> ได้เพลินเพลินดี สนุกดีอ่ะไปดูอย่างอื่นกันดีกว่าร้านที่ไม่เคยเจ๊งเลย <laughs> ท็อปเจริญ <laughs> มีกี่ที่กี่ที่ อยู่ดีกินดีหมด แมคโดนัลล์ก็มี แต่ห้างสรรพสินค้า น่าจะไม่มีนะอ่าวนาง เขาไม่แน่ใจเหมือนกัน มีถนนเข้าไป จะไม่รู้มีอะไรบ้างนะร้านกาแฟมีหมดเลย ถ้าอยากมารับประทานอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็มีของชำร่วยต่างๆ จัดจ่ายจำหน่ายอยู่ อากาศก็ไม่ร้อนไม่เย็น เดี๋ยวก็มันอบๆ <laughs> เพราะช่วงนี้เป็น ฤดูร้อนนะ <laughs> มีโชว์ คาบาเล่กันด้วย นี่ก็เป็นบรรยากาศสีสัน ของอ่าวนางจังหวัดกระบี่ ตอนกลางคืนนะ <laughs> ก็มีอะไรคึกคัก ให้เราได้ดูกันให้เราได้ชมกันมากมายเลย เพื่อนๆมาอยู่ที่นี่ไม่เหงา <laughs> มีร้านค้าร้านขายอะไรคึกคักเต็มไปหมดเลย <laughs> ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ CHAINAT on Tour ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะไปไหนก็อย่าลืมติดตามรอชมกัน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ